คุณกำลังติดตามรับชมรับฟัง เปิดตำนานที่จะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวต่างๆ ทั้งที่คุณอาจจะเคยได้ยิน หรือไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน ในวันนี้ผมขอพาทุกคนมาร่วมกันเปิดตำนานไปพร้อมกัน กับตำนานเทพแห่งความมั่งคั่ง ท้าวเวสสุวรรณ ความศรัทธาต่อสิ่งสมมุติของมนุษย์นั้น เกิดขึ้นมายาวนานหลายพันปีทุกอารยธรรมล้วนมีความเชื่อเป็นของตนเอง ซึ่งตามมาด้วยการแสวงหาวิธีเคารพบูชา เพื่อหวังถึงผลสำเร็จแห่งการศรัทธาที่ตั้งมั่น เรื่องราวเหล่านี้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น จวบจนถึงปัจจุบัน ดังที่เราพบคติความเชื่อมากมายบนโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อตามหลักการธรรมชาติ ศาสนา ภูตผี ปีศาจ รวมไปถึงอำนาจเร้นลับที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตา แม้ว่าบางอารยธรรมจะสูญหายไปจากโลกใบนี้ แต่ก็ยังคงทิ้งร่องรอยความศรัทธาไว้ในรูปแบบแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์ บันทึก จารึก หรือสิ่งก่อสร้างอันน่าพิศวง ที่แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่อาจอธิบายได้ชัดเจนว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ศรัทธาประเภทหนึ่งที่ยังคงปรากฏความเข้มแข็งให้เห็นในปัจจุบันคือ ศรัทธาในผู้มีความดีความเพียรและมีอิทธิปาฏิหาริย์ เมื่อได้กราบไหว้เคารพบูชา จะดลบันดาลให้เกิดความสมปรารถนาต่อตัวผู้เคารพกราบไหว้ คำกล่าวที่ว่าความเชื่อกับงมงายมีเพียงเส้นบางๆคั่นอยู่ จึงเป็นเรื่องที่สมควรนำมาพิจารณาอย่างมีเหตุมีผล ในคัมภีร์หรือจารึกทางศาสนาแถบเอเชีย มีเรื่องของท้าวจตุโลกบาล ตามคติจักรวาลวิทยาในศาสนาพุทธเรียกว่าจตุมหาราชิกา แปลว่ามหาราชทั้งสี่ หรือผู้รักษาคุ้มครองโลกในสี่ทิศ ประกอบไปด้วย ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวทัตตรส ท้าววิรูปักษ์ และท้าววิรุฬหก ทางคติความเชื่อแบบจีน จตุโลกบาลมีชื่อเรียกในภาษาจีนสำเนียงแต้จิ๋วว่า ซี่ไตเทียงอ้วง มีตำนานว่าคราวกษัตริย์บู่อ๋องแห่งราชวงศ์จิว ยกพวกไปตีกษัตริย์ติ๋ว ระหว่างทางมีเทพเจ้าสี่องค์ มาขออาสาช่วยรบ กษัตริย์บู่อ๋องได้กล่าวขอบใจ และขอให้ช่วยปกปักรักษาให้ดินฟ้าอากาศเป็นไปโดยราบรื่นตามฤดูกาลก็พอ ครั้นการรบเป็นผลสำเร็จ กษัตริย์บู่อ๋องจึงรับสั่งให้ตั้งศาลเจ้าบูชาเทพทั้งสี่องค์ ตามวิหารหน้าทางเข้าวัดพุทธมหายานจีนนิกาย จึงประกอบไปด้วยเทพทั้งสี่องค์ ซึ่งมักประดิษฐานเรียงกันให้ได้ตามลำดับถ้อยคำมงคลดังกล่าวข้างต้น หนึ่ง เจงเจียเถียงอ้วง หรือท้าววิรุฬหก ราชาแห่งกุมพันธ์ ปกครองทิศใต้ กายสีขาว ถือดาบ คือห่วง หรือลม สอง ชื้อกว่าเทียงอ้วง ท้าวทัตรส ราชาแห่งคนทัน ปกครองทิศตะวันออก กายสีแดงหรือขาว มือถือพิณจีน หรือปี่แป๋หรือผีผา คือเทียว สาม โตเหวินเทียงอ้วง ท้าวเวสสุวรรณหรือกุเวน ราชาแห่งยักษ์และพูดผีปกครองทิศเหนือ กายสีเขียวหรือเหลือง มือถือฉัตรหรือร่ม คือโห แต่บางแห่งก็อุ้มถะหรือเจดีย์แบบจีนแทน สี่ ควงบักเทียงอ้วง หรือท้าววิรูปักษ์ ราชาแห่งนาค ปกครองทิศตะวันตก กายสีน้ำตาลเข้ม ถืองูหรือมังกรในมือหนึ่ง คือสุง ส่วนมืออีกข้างหนึ่ง ถือดาบ คราวงานพระเมรุมาตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า เราจะเห็นประติมากรรมอันงดงามของท้าวจตุโลกบาล ประจำอยู่ที่ชั้นแรกทั้งสี่ทิศ ตามความเชื่อว่าจะทำหน้าที่ป้องกันอันตราย ทำให้งานพระราชพิธีราบรื่น ถือเป็นครั้งแรก ซึ่งไม่เคยปรากฏในงานพระเมรุมาตรใดมาก่อน นับเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงคติความเชื่อในด้านนี้อย่างชัดเจน ในประเทศไทย การบูชาท้าวเวสสุวรรณเหนือเทพองค์อื่นปรากฏเด่นชัดมานานแล้ว ด้วยเชื่อว่าจะปกป้องคุ้มครองจากอันตราย และช่วยให้เกิดความมั่งคั่ง ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ วัดพุทธทั้งหลายแห่สร้างรูปเคารพไว้ให้ประชาชนเข้าไปกราบไหว้บูชา พร้อมเรื่องเล่าที่แตกแขนงออกไปจากคัมภีร์ดั้งเดิม ท้าวเวสสุวรรณมีที่มาที่ไปอย่างไร ถึงกลายเป็นความศรัทธาอันลึกซึ้งของคนไทย ท้าวเวสสุวรรณในภาษาพราหมณ์เรียกว่าท้าวกุเวน ทางพุทธศาสนาเรียกว่าท้าวไพศพ เป็นอธิบดีแห่งอสูรหรือเจ้าแห่งพูดผีปีศาจทั้งปวง เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ ประทับอยู่ทางทิศเหนือ อาณาเขตที่ท้าวเวสสุวรรณปกครองนั้นมหาศาลมาก ด้วยเป็นหัวหน้าของพระอินทร์หรือท้าวทัตรส ปกครองโลกด้านทิศตะวันออก พระยม ท้าววิรุฬหก ปกครองโลกทางด้านทิศใต้ และพระวรุณ หรือท้าววิรูปักษ์ ปกครองโลกทางด้านทิศตะวันตก เรามักจะเห็นท้าวเวสสุวรรณในรูปของยักษ์ยืนถือคทาหรือไม้เท้าที่เป็นรูปกระบองเป็นส่วนใหญ่ แต่ที่จริงแล้วยังมีรูปเคารพที่ต่างออกไปในรูปของชายนั่งในท่ามหาราชลีลา มีลักษณะอันโดดเด่นคือพระอุระพลุยอีกด้วย คัมภีร์ปุราณะของฮินดูกล่าวว่าท้าวกุเวนเป็นบุตรของพระวิศวมุนีกับนางอิลาวิทา และเป็นหลานของฤาษีปุลัสสตยะ ในอดีตชาติท้าวกุเวนเกิดเป็นพราหมณ์ ชื่อยาคทัต มีนิสัยชอบลักขโมย ถูกทหารไล่จับ จึงหนีเข้าไปหลบในเทวาลัยร้างของพระศิวะ และได้จุดไฟบูชาทำให้พระศิวะทรงพอพระทัย ภายหลังถูกจับได้และโดนประหาร แต่ยมทูตไม่สามารถนำวิญญาณไปได้ เพราะพระศิวะทรงส่งสาวกไปรับวิญญาณและส่งไปเกิดใหม่เป็นบุตรของท้าวอรินทมะแห่งแคว้นกริงคะ ชื่อว่าธรรมพกุมาร และได้ทำพิธีบูชาพระศิวะด้วยการจุดประทีปอยู่ทุกเวลา เมื่อตายจึงได้มากำเนิดใหม่เป็นบุตรของพระวิศวมุนี มีนามว่าพระไวยสรวรรณได้บำเพ็ญตบะจนพระศิวะพอพระทัยจึงได้รับแต่งตั้งให้เป็นเทพแห่งทรัพย์สมบัติ เป็นเจ้าแห่งทรัพย์ เป็นเจ้าแห่งของทองและแก้วแหวนเงินต่างๆ รวมถึงทรัพย์แผ่นดินทั่วไป และทำหน้าที่เป็นเทพโลกบาลประจำทิศเหนือ ความสำคัญของท้าวเวสสุวรรณ ยักษ์ที่มีสถานะเป็นเทพ มีกล่าวอยู่ในพระไตรปิฎก แสดงให้เห็นบทบาทหน้าที่และความสำคัญในการคุ้มครองดูแลศาสนา คือหนึ่งขณะที่พระพุทธเจ้าประทับณเขาคิชกูฏ ใกล้กรุงราชคฤห์ เทพผู้พิทักษ์โลกบาลทั้งสี่ทิศ พร้อมด้วยเสนารักษ์ คนทัน รุกขเทวดา กุมพันและนาค ได้เข้าเฝ้า เมื่อถวายบังคมแล้ว ท้าวเวสสุวรรณได้กราบทูลพระพุทธองค์ว่า มียักษ์ชั้นผู้ใหญ่ ชั้นกลาง ชั้นต่ำที่เลื่อมใสก็มี ไม่เลื่อมใสก็มี แต่ที่ไม่เลื่อมใสมีมากกว่า เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมเพื่อเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดปด ห้ามดื่มสุราเมรัย พวกยักษ์เหล่านั้นไม่เว้นจากสิ่งเหล่านี้ จึงไม่ชอบพระพุทธองค์ มีสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติธรรมถือศีลในป่า อาจได้รับเหตุเพศภัยจากยักษ์ชั้นผู้ใหญ่ที่ไม่เลื่อมใสในพระธรรมวินัยของพระองค์ ด้วยเหตุนี้เพื่อให้ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ได้รับการคุ้มครองรักษาท้าวเวสสุวรรณ อธิบดีแห่งจตุโลกบาล จึงกราบทูลพระพุทธเจ้าให้ทรงเรียนคาถาบทหนึ่งที่ชื่อว่าอตานาติยา เพื่อทำให้บรรดายักษ์เกิดความเลื่อมใส พระผู้มีพระภาคทรงรับท้าวเวสสุวรรณจึงถ่ายทอดพระสูตรชื่ออตานาติยา ซึ่งก็คือบทสวดสำหรับคุ้มครองป้องกันเพศภัยนั่นเอง พระสูตรดังกล่าวมีขนาดยาวมาก ด้วยความที่มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับยักษ์และอมนุษย์ ผู้คนทั่วไปจึงนิยมเรียกกันว่าการสวดพานยักษ์ แต่ในความเป็นจริงแล้วการสวดพานยักษ์เป็นการเรียกโดยสะดวก เพราะในการสวดพานยักษ์นั้นมีทั้งพานยักษ์และพานพระ รวมกันเป็นอตานาติยสูตรนั่นเอง มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่ามีการสวดอาตานาติยสูตรหรืออาตานาติยปริตเพื่อสะเดาะเคราะห์ในพระนครสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เพื่อให้รอดพ้นจากเหตุร้ายในช่วงเวลาเปลี่ยนศักราชในปัจจุบันการสวดพานยักษ์ได้แพร่หลายไปยังวัดต่างๆทั่วประเทศส่วนใหญ่มักสวดด้วยสำเนียงที่ดุดันแหบแห้งโหยหวนทำนองขู่ตวาดภูตผีปีศาจซึ่งเป็นลักษณะการสวดเช่นเดียวกันที่ปรากฏในพระราชพิธี ทว่าในระดับพระราชพิธีนั้นให้นิมนต์พระอีกสำรับหนึ่งมาสวดพานพระด้วยทำนองสรพัญญะที่ไพเราะชื่นใจขึ้นเป็นคู่กันเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ประชาราษฎร์ว่าได้ขับไล่ภัยอันตรายสิ่งร้ายและอวยพรชัยสิริมงคลในกาลเวลาสำคัญแห่งการเปลี่ยนปี ปฐมสมโพธิกถาในกรมพระประมานุชิตชิโนรส แสดงให้เห็นถึงบทบาทของท้าวเวสสุวรรณในการช่วยเหลือพระพุทธเจ้าบำเพ็ญเพียรสู่การหลุดพ้นครั้งสมัยพุทธกาลว่าท้าวเวสสุวรรณกับท้าวจตุโลกบาล นำบาตรศิลามรกตมาทั้งสี่ทิศแล้วเข้ากราบทูลถวายให้ทรงรับซึ่งข้าวสตุด้วยบาตรทิพย์ทั้งสี่ พระพุทธองค์ทรงดำริว่าใบเดียวก็เพียงพอจึงทรงอธิษฐานผสานบาตรทั้งสี่เข้าเป็นบาตรเดียวกันแล้วทรงรับข้าวสตุทางบาลีเรียกว่ามันทะคือข้าวตากที่ตำละเอียดสตุก้อนเรียกว่ามัทุบินทิกะคือข้าวตากที่ผสมน้ำผึ้งแล้วปั้นเป็นก้อนด้วยบาตรนั้น ในภาษาสันสกฤตเรียกท้าวเวสสุวรรณว่าพระไพศพและถูกนำมาเป็นตราสัญลักษณ์ของกรมอัยการตั้งแต่แรกก่อตั้งเมื่อกว่าร้อยปีมาแล้ว เนื่องจากยกกระบัดชื่อในสมัยโบราณมีหน้าที่รักษาความยุติธรรมและกฎหมายเช่นเดียวกับหน้าที่ของพระไพศพในสวรรค์ คนไทยส่วนใหญ่เชื่อว่าการบูชาท้าวเวสสุวรรณจะบังเกิดโชคลาภร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาดแก้ปีชงเสริมปีชงป้องกันภัยจากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น คนมีลูกเพิ่งคลอดหรือมีเด็กเล็กมักนิยมตั้งท้าวเวสสุวรรณไว้ตรงที่เด็กนอนหลับเพื่อขับไล่ภูตผีปีศาจไม่ให้มารบกวนผู้มีอาชีพสัปเหร่อหรือรับหน้าที่เพชฌฆาตประหารชีวิตนักโทษมักพกรูปท้าวเวสสุวรรณไว้เป็นเครื่องรางของขลังป้องกันภัยจากวิญญาณร้ายเพราะท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ปกครองแห่งยักษ์และภูตผีปีศาจนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากฟ้าพระจันทร์ จากช่องเจริญชาแนล บล็อกดิท ดอท คอม ก่อนจากกันไป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ถ้าผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และในคลิปหน้าเราจะมาเปิดตำนานกันเรื่องอะไรนั้น รอติดตามกันได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ